ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชร และดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
เผลอแป๊บเดียวผ่านมาวันพุธแล้วนะคะเอาวันนี้วันอังคารใช่ไหม
พูดแล้วเหรอ วันอังคารใจร้อนจังเลย
ช่วงนี้แบบวันเวลามันเดินเร็ว วันนี้มีการประชุมครม.นะคะ
เดินเลย
เดี๋ยวก็คงจะมีหลากหลายประเด็นให้เราได้เกาะติดกันแต่ว่า
บังเอิญเมื่อวานเนี่ยครม.เหมือนกัน
ครม.เศรษฐกิจ
ใช่
แต่วันนี้เป็นครม.ชุดใหญ่นะคะ แต่ว่าประเด็นการเมืองที่เราจะต้องเกาะติดกันอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของความมั่นคง แม้ว่าเราจะมีการลงนามปฏิญญาสันติภาพไปแล้วระหว่างไทยและกัมพูชาที่มาเลเซียนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าความเคลื่อนไหวของกัมพูชาเองเนี่ยในหลาย ๆ เรื่องก็ไม่รู้ว่าจะมีความจริงใจมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงกระแสเรียกร้อง ตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยมันมีประเด็นใหม่ขึ้นมาพี่สำราญ ก็คือมีอินฟลูเอนเซอร์ในจังหวัดสุรินทร์เริ่มมีการประกาศว่าเดี๋ยวจะทวงคืนปราสาทตาควาย โดยภาคประชาชนกดดันกองทัพ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้การเจรจาที่จะนำไปสู่สันติภาพหลังจากนี้มันจะเป็นไปด้วยความยากลำบากหรือไม่นะคะ เราจะพูดคุยกับท่านโฆษกกองทัพบกนะคะพลตรีวินไทยสุวารีตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเสตอสคะ
สวัสดีครับเสครับ
สวัสดีครับคุณสำราญครับคุณหมิวครับสวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องแรกเดี๋ยวขอเจาะไปที่เรื่องความจริงเกี่ยวกับปราสาทตาควายนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันมีกระแสว่าอินฟูพยายามที่จะกดดันให้เราเนี่ยทวงคืนปราสาทตาควาย รายละเอียดตรงนี้มันคือยังไงคะเสตอส
คือปราสาทตาควายจริงๆปราสาทตาควายเนี่ยจะเหมือนอีกหลายๆปราสาทหรือหลายๆพื้นที่ก็คือว่าเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ไปพูดรายละเอียดถึงตรงส่วนนั้นนะเพราะว่าถ้าเราจะเท้าความเนี่ย ในหลายๆพื้นที่นะเดิมเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปควบคุมนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้เข้าไปควบคุมหรอกแต่ว่าหลังที่จะเกิดเหตุเมื่อช่วงที่เรามี ในช่วงปลายเดือนกรกฎาเนี่ยเราก็เริ่มที่จะ เข้าไปควบคุมนะสาเหตุก็คือในอดีตเนี่ยเราในพื้นที่ที่เป็นต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้เข้าไปเพราะว่าด้วยข้อตกลงของ MOU ก็ดีอะไรก็ดีนะเพียงแต่เข้าไปได้แต่มันจะเข้าไปลักษณะก็เข้าด้วยกันได้ทั้งคู่นะแต่ว่าอาจจะขอให้ไม่มีเรื่องของอาวุธและไม่มีท่าทีในการที่จะ เช่นไปขุดคูเลตอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ท้าตีใช่ไหมหรือมันก็อาจจะดูแล้วไม่เหมาะนะแต่ในนี้พอ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเราเปลี่ยน วิธีคิดใหม่ก็คือเราจะขอเข้าไปควบคุม ในเส้นปฏิบัติการนะที่เรายึดถือนะครับมันก็เลยเหมือนกับว่า ในหลายๆพื้นที่เนี่ยเราเข้าไปถึงตรงนั้นซึ่งแต่เดิมไม่เคย แต่ในบางพื้นที่เนี่ย เราก็ทำไม่ได้ทั้งหมด นึกออกไหมฮะในช่วงที่มันมีปฏิบัติการเนี่ยด้วยทางยุทธวิธีอะไรเนี่ยมันทำให้เราและช่วงด้วยช่วงเวลาด้วยมันแล้วก็เลยทำให้บางพื้นที่นะเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้ตาม ที่เราต้องการนะมันก็แต่พอมีข้อตกลงหลังจากที่หยุดยิงเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีข้อตกลงว่าหรือกติกาว่าขอให้หยุดอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้น
ครับ
มันก็เลยยังหยุดอยู่ในลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ถามว่า เรายังอยู่ในเจตนารมณ์หรือความมุ่งมั่นไหมยังอยู่เหมือนเดิมในทุกๆพื้นที่นะครับยังอยากอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ช่วงนี้เมื่อเราดำเนินการด้วยการใช้ปฏิบัติการทางทหารแล้วเนี่ยนะมันก็เป็นธรรมดาเหมือนสากลโลกก็คือมันก็มาเข้าสู่กระบวนการ พูดคุยเจรจานึกออกไหมต้องเจรจากันซึ่งตอนนี้มันอยู่ในช่วงนี้นะแต่ส่วน
ค่ะ
ในปัญหาอื่นๆเนี่ยนะมันก็คงจะต้องว่ากันไป ในลำดับต่อไปในขณะนี้มันก็เลยจะเพ่งเล็งอยู่กับข้อตกลงที่มันได้ตกลงร่วมกันแล้วก็คือที่เราเห็นอยู่ว่าเราก็คงจะร่วมกันใน4ข้อนะครับนะพอ เราเมื่อเราทำ ตามข้อตกลงอย่างน้อยเนี่ยก็ได้สังคมโลกได้เห็นว่าโอเคละเรา เข้ามาสู่กระบวนการนี้ก็ได้นะเราก็ต้อง เขาเรียกว่ามัน เป็นไปตามสถานการณ์นะ
อืมอืม
มันก็เลยอยู่กับ เรื่องของ กระบวนการที่เราตกลงกันไว้ ในช่วงต้นนี้สำหรับ4ข้อนี้ก่อนนะครับแต่ส่วนเรื่อง
ค่ะ
ของปราสาทตาควายหรือพื้นที่อื่นที่เราเข้าไปควบคุมยังเข้าไปควบคุมไม่ได้ทั้งหมดนะตรงนี้มันก็คงจะต้องว่ากันในลำดับต่อไปนะครับถามว่าแล้วถ้าเรามองว่าต่อไปจะทำยังไง นะต่อไปก็คือถ้าเหมือนในอดีตก็คือว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เนี่ยมันก็ต้องไม่แสดงความเป็นเจ้าของ นะมันก็จะต้องเหมือนกับว่ายังถือว่าเป็นพื้นที่ที่ ทั้งสองฝ่ายยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ด้วยกันนะมันจะเป็นแบบนั้นก็คือไปเข้าสู่ข้อตกลงเดิมที่เรามีอยู่นะครับเป็นแบบนั้นนะแต่หากอีกวิธีหนึ่งนะถ้าเราไม่ใช้ในข้อตกลงนั้นเราก็คงจะต้องใช้วิธีการเหมือนเดิมก็คือต้องใช้ การแยกยึดกันนั่นแหละนะมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้
อืมใช้กำลัง ค่ะ
ยังไม่ได้พูดถึงส่วนนั้นนะครับ
อ๋อ
นะมันจะเป็นแบบนี้
ตอนนี้บนพื้นที่ปราสาทเนี่ยมี
ครับผม
กองกำลังของเขมรอยู่ไหมท่านเสียตอน
ตอนนี้มีนะครับตอนนี้มีของเราก็มีเพียงแต่ในตัวปราสาทจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีเพราะว่าเดิมเนี่ย
ครับ
เราก็คิดว่าในตัวปราสาทมันไม่น่าจะเป็นที่ตั้งในทางทหารไงแต่ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่เขาก็ทำผิดกติกาของสากลอยู่นั่นแหละนะ
อืมอืม
แต่ในขณะที่ช่วงบรรยากาศของการหยุดยิงเนี่ยเมื่อใครอยู่ตรงไหนหรืออยู่ตรงนั้นเราก็เลยต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้มาก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหมดความพยายามในการที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อพื้นที่ปราสาทตาควายไม่ใช่ครับผม
ค่ะ
แต่อาวุธไม่มีใช่ไหมอาวุธหนักไม่มีรอบปราสาทไม่มีแล้ว
ทีนี้ประ
คือสิ่งที่คือตามข้อตกลงเนี่ยที่เรากำลังเดินหน้ากันอยู่ในขณะนี้นะ ข้อตกลงเนี้ย เมื่อวานเนี่ยได้มีการ ชี้แจงกันนะตั้งแต่ ระดับโฆษกรัฐบาลกระทรวงคือโฆษกทุกโฆษก
ครับ
นะครับที่เกี่ยวข้องนะกับหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยเราก็ไป นะไปมีการชี้แจงสิ่งที่ชี้แจงหลักๆคือเราต้องการให้เห็นภาพว่า กระบวนการ จากเดือนจากหลังจากหยุดยิงมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราก็จะเล่าให้เห็นว่ามีการประชุมกี่ครั้ง GBC ครั้งแรกประชุมเนื้อหาเป็นอย่างไรครั้งที่สองเป็นอย่างไรจนกระทั่งปฏิญญา สันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์ล่าสุดเป็นอย่างไรเราก็จะเห็นว่าในทาง เขาเรียกในทางแผน เราก็มีความคืบหน้านะเสนอเรื่องนี้ตอนแรกไม่รับขอทบทวนตอนหลังก็เริ่มรับมาเรื่อยๆรับมาก็อาจจะรับยังไม่ครบทั้งสี่นะจนกระทั่งหลังสุดเนี่ยนะที่วันที่ 26 ตุลาที่กัวลาลัมเปอร์อย่างเงี้ยเขาก็รับทั้งหมดโดยที่
ครับ
รับทั้งหมดมาก่อนแต่เพียงแต่ว่า ตรงนั้นระบุถึง action plan นะซึ่งมันหมายถึงว่าจะทำอย่างไร คือมันมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ยอมรับว่ามันมีความคืบหน้าในส่วนนั้น หลังจากนี้ไปมันเหลือแต่ขั้นปฏิบัติจริงนะครับ
อืมคือยังมีทหารและยังมีอาวุธอยู่เนาะแต่เดี๋ยวจะถอน
สำหรับกับการ มีอยู่ คืออย่างนี้ ไอ้ถอนที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นการถอนกองกำลังป้องกันชายแดน
ครับ
ค่ะ
มันเป็นการ ในสี่ข้อมันมีเรื่องของการ ถอนอาวุธหนัก
ถอนอาวุธหนัก ค่ะ
ทำลายล้างสูงมันคือสิ่งนี้นะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรื่องที่สาม
ค่ะ
แกมเมอร์
มันก็เป็นเรื่องของการ cyber scam
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
พอเรื่องที่สี่ก็เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ มันมีอยู่สี่เรื่องแต่ในเรื่องที่หนึ่งเนี่ยในการถอนอาวุธหนักเนี่ย
ถอนอาวุธหนัก
มันก็เราก็กำหนดกันใน action plan มันกำหนดเป็นเฟส
ค่ะ3 เฟส
ถูกไหมแล้วก็เป็นประเภท
อืม
ในเฟสแรกนะครับนะ ประเภทอาวุธที่จะถอนถามว่ามีอะไรบ้างหนึ่งไล่มาจากอาวุธที่มันเคยส่งผลกระทบต่อพี่น้องคนไทย
ค่ะ
ทหารนั้นไม่เท่าไหร่ถูกไหมครับ
BM 21
ก็คือไอ้พวก DNR จรวดหลายลำกล้องอะไรของเขานั่นแหละ
ครับ
นะส่วนของเราก็มีเพียงแต่ว่าการใช้งานของเราไม่ได้มีปัญหาแต่มันอยู่ในข้อตกลงว่าเราถอนอาวุธยิงระยะไกลเพราะฉะนั้นมันก็เลยเริ่มดำเนินการอาวุธยิงระยะไกลก่อนพอต่อมามันจะเป็นอาวุธ
ค่ะ
ประเภทปืนใหญ่นะเป็น สิ่งที่สอนรอบที่สองอันที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอาจจะเป็นรถยานเกราะรถถังอะไรต่างๆ
รถถัง
มันจะมีอยู่3เฟสเท่านั้นแต่นอกนั้นเนี่ยกำลังเนี่ยอย่างส่วนอื่นๆโดยเฉพาะกำลังที่อยู่ประจำแนวหน้าเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
นะ ครับผม
อ๋อ
มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ถอนทั้งหมดหรอกครับ
ที่ว่าอาวุธหนักนี่
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ที่เขาบอกว่าเขมรถอนไปไกลสุดใน25
ครับ
กิโลเมตรอาวุธหนักนี่จริงไหมตัวเลขมันยังไงฮะ แล้วของเราถอนมาถึงไหน
ตัวเลขต้องจริงๆต้อง AOT จริงๆแล้วผู้ที่จะเป็นคนสังเกตการมันคือ
AOT
AOT จริงๆเนี่ยสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยนะ AOT นั่นแหละคือกลไกหลักที่จะเป็นผู้ที่บอกว่าไทยจริงใจมากน้อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะสิ่งหนึ่งที่ฝ่ายไทยทำก็คือ
ครับ
มีกติกาอะไรมาเราเดินตามกติกานั้น
ครับ
นะ
อืม
ใครจะเดินไม่เดินเราไม่สนใจนะครับเราเดินก่อนนะทำให้เขาเห็นก่อนว่ากระบวนการแห่งสันติภาพเนี่ยตามกลไกเนี้ย เราไม่ได้บิดพลิ้วเลย เราทำตามครบทั้งหมด
ทีนี้เสต้นด้วยความเคารพ
นะพอเวลามัน
ครับครับ
ครับผม
โอเคเข้าใจเรื่องถอนอาวุธเนี่ยพอจะ เข้าใจกันได้นะฮะทีนี้ว่าท่านผู้ชมก็ถามกันเยอะเหลือเกินว่าแล้วสุดท้ายปราสาทตาควายนี่เราจะรู้คำตอบสิ้นปีนี้รู้ไหมว่าจะเป็นของใครหรือว่าจะยืดเยื้อต่อไปยาวนาน
ครับ
อันนี้จะตอบยังไงดีครับ
คือจริงๆความยืดเยื้อเนี่ยผมว่ามันก่อนหน้านี้ก็ยืดเยื้อนะ จริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครเลยที่
ครับครับ
จะยอมรับใน
อืม
เขาเรียกว่าใน ความเป็นเจ้าของ
อืม
นึกออกไหมฮะเราเองก็บอกว่าของเราทางนู้นก็บอกว่าของเขาถามวันนี้เราก็ยังบอกว่าตาก็ของเรา
ครับ อืม
ถูกไหมวันนี้ถามเขาเขาก็บอกตาเมืองธมก็ของเขา
อืม
วันนี้มันจะเป็นแบบนี้
เอาเป็นว่าเราตอนนี้
นะในทุกๆพื้นที่
นาทีนี้เรายังไม่สูญเสียปราสาทตาควาย พูดได้นะ
ไม่ผมยืนยันว่าไม่สูญเสีย
ไม่สูญเสีย
ยังครับยังเพราะว่าอะไรเพราะกระบวนการที่จะให้ข้อสรุปกับเราก็คือกระบวนการของการปักปันเขตแดน
อืม
ถูกไหม
อ๋อ
ถ้าปักปันเขตแดนแล้วเมื่อไหร่วันอันนี้แหละอาจจะต้องเกิดการยอมรับแล้วถูกไหมครับเพราะมันค่อนข้างเพราะมันเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงแต่วันนี้ถ้าสิ่งนี้ยังไม่เกิดทุกคนต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองไทยก็ต้องบอกว่าตรงนั้นอยู่ในอธิปไตยของไทย
สรุปว่าตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างตึงกำลังกันอยู่เพียงแต่ว่าของเขาได้เปรียบนิดหน่อยที่ตอนว่าตอนหยุดยิง
นะครับ
28 กรกฎาคมเนี่ยเขาอยู่บนตัวปราสาทพอดีเราอยู่เชิง
นะเขาเข้าไปอยู่ในตัวปราสาทซึ่งมันก็ถ้าพูดถึง
ประมาณนั้น
การพฤติกรรมเนี่ยมันก็คงไม่เหมาะหรอกเพราะว่าจริงๆในตัวปราสาทมันถือเป็นโบราณสถาน
ครับครับ
การจะใช้อาวุธมันต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวังนะครับ แต่ตรงนี้ก็ในอนาคตต่อไปเนี่ยอะไรมันก็คงไม่แน่นอนหรอกนะครับครับผม
ทีนี้มาถึงเรื่อง 18 จะเรียกว่าเฉลยศึกก็ได้อ้าวไม่รู้จะใช้คำยังไงดีก็มีข่าวว่าหลังไมค์นี่เขมรรุกร้าวหน้าดูล็อบบี้โน่นล็อบบี้นั่น บอกว่าต้องปล่อยโตได้แล้วอันนี้เรามีคำตอบสุดท้ายหรือยังครับว่าเราจะปล่อยหรือไม่ปล่อยอย่างไรเมื่อไหร่
จริงๆอยู่ในกระบวนการพิจารณานะครับอยู่ในกระบวนการพิจารณาถ้ามองเนี่ยณวันนี้นะก็ถือว่าเขายอมรับเงื่อนไขทั้ง4ข้อ ต่อไป ก็ต้องมาดูว่าแล้วแต่ละข้อเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยเท่าไหร่
ครับ
นะอย่างน้อยแผนขนาดนี้เราก็เริ่มเห็นเขาลางว่าเหมือนกับจะเป็นไปได้มันจะเหลือแต่การปฏิบัติในรายละเอียดเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ถือว่า ในเงื่อนไขเนี่ยก็เหมือนว่าเขายังเดินตามเงื่อนไขอยู่นะครับเพียงแต่ว่า จะเสร็จสิ้นเลยเนี่ยทั้ง4ข้อเนี่ยจริงๆมันอาจจะต้องใช้เวลามันก็ถึงบอกว่ามันจะต้องแสดงให้เห็นอะไรบางอย่างถึงการที่มันลดระดับของการเป็นปฏิบัติต่อกันนะครับตอนนี้เราก็พอได้เห็นภาพของเรื่องอาวุธนะที่เห็นได้ชัดหน่อยอาวุธยิงระยะไกลเขาก็ถอนเราก็ปรับออกครับผม
พูดได้ไหมว่าอีกตั้งเป็นเดือนละกว่าจะได้รู้คำตอบสุดท้ายอะ
จะเป็นอย่างนี้
คร่าวๆ
คือตอนนี้อยู่ในระหว่างพิจารณานะครับมันคงเป็นไปได้ทั้งหมด
ระหว่างพิจารณา
ก
ครับผมค็รับ
พูดง่ายๆก็คือถ้ากัมพูชาเขาไม่ทำตามเงื่อนไขของเรา4ประเด็นเราก็จะไม่ปล่อยตัวเฉลยศึกแน่นอนใช่ไหมคะเสตอส
อาจจะไม่ถึงกับผูกกันแน่นขนาดนั้นเพียงแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยสัญญาณของความเป็นปฏิบัติมันลดลงอย่างน้อยเนี่ยสัญญาณแรกมันคือการที่เขายอมร่วมลงนามที่มาเลเซียนะครับแล้วก็ยอมรับเงื่อนไข
อ้าวเหรอ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคงไม่ใช่ที่เฉลยศึกละแต่นี่เฉลยศึกอาจจะเป็นองค์ประกอบว่ามันเป็นเพื่อความ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเพื่อความสมบูรณ์ ในกระบวนการ สันติภาพหรืออะไรที่แล้วแต่คนเนี่ยมันก็อาจจะเหลือส่วนนี้อยู่นะครับเพราะนั้นมันก็พิจารณาว่าถ้ามันพอเป็นไปได้นะจากเดิมที่ไม่เคยเลยมันก็ท่าทีมันก็พูดได้ว่ามันเหมือนเป็นไปตามในทางนั้นแล้ว
ครับ
นะครับแต่ทีนี้พอต่อไปเนี่ยบางอย่างมันอาจจะใช้เวลาหลายเดือน
อืม
นะสมมติว่ากรณีอีกหลายเดือนนะ เรา มีข้อสรุปว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้น มันก็คงต้องมีมาตรการอย่างอื่นนะครับแต่อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเฉลยศึกแล้วครับผม
คำว่ามาตรการอย่างอื่นคืออะไรอะคะถ้าอย่างนั้น
เอาตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าในกระบวนการใน4ข้อหรืออะไรต่างๆที่เราตกลงกันแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับก็คงเป็นเรื่องที่ฝ่ายไทยก็ต้องไปพิจารณาตรงนี้อีกทีหนึ่งครับผมแต่ขณะนี้ยังไม่อยากให้มองอะไรที่มันออกไปลบมาก
คือตอนนี้
ครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ ถึงจะมองมันก็อาจจะพูดณขณะนี้ก็คงไม่เหมาะสมเพราะมันจะผิด ช่วงเวลาของสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องเดินให้สุดทางก่อนอย่างน้อยจะได้เห็นว่าเราได้ทำกระบวนการที่ไม่ใช่เราและกัมพูชาหรอกมันอาจจะมีสังคมโลกมองอยู่อย่างน้อยเราก็จะได้
อืม
ยืดอกบอกกับสังคมโลกได้ว่า สิ่งนี้เนี่ยนะที่ทุกคนเนี่ย อยาก จะให้ใช้กระบวนการนี้เราก็เดินแล้วครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้คนที่ตามข่าวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเนี่ยเขาเข้าใจว่าไทยและกัมพูชาได้มีการลงนามปฏิญญาสันติภาพร่วมกันโดยที่มันมี4เงื่อนไขเนาะ1ถอนอาวุธ
ครับ
2ถอนกู้ทุ่นระเบิด3ปราบสแกมเมอร์4เคลียร์บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วและถ้าเกิดว่ากัมพูชาทำได้เนี่ยเราจะค่อยๆผ่อนคลายมาตรการเริ่มจากการส่งเฉลยศึกก่อนแล้วเรื่องการเปิดด่านค่อยว่ากันในอนาคตแต่ทีนี้พอฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นว่ากัมพูชายังไม่ต้องทำ4เรื่องจนแบบตึงๆก็ได้เราอาจจะส่งเฉลยศึกกลับไปให้เขาแล้วสมมุติถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเราแบบเต็มร้อยเนี่ยเราจะเอาอะไรเป็นอำนาจในการต่อรองอะค่ะ เสตอสเพราะเราคืนเฉลยไปแล้ว
ผมว่าจริงๆเนี่ยถ้ามองในทางการทหารเนี่ย เฉลยศึกก็ไม่ ได้มีบทบาทในการที่จะเป็นข้อต่อรองได้สูงขนาดนั้นผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าถ้าไม่ทำตาม4ข้อนั้น
ครับ
อื
อืม
มอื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 ม
ผมว่าน่าจะคงน่าจะก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องขบคิดกันพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แต่คิดว่า คงไม่น่าจะขึ้นอยู่กับตรงนี้แต่เพียงแต่ว่าเรื่องมาตรการของเฉลยเนี่ยเราพยายามทำตามหลักกติกาสากลเท่านั้นเอง
ครับ
เขากำหนดว่าความเป็นปฏิบัติมันควรจะมีท่าทีที่มันลดลงถามว่าปฏิบัติลดลงไหมก็ลดลงตั้งแต่เรื่องของการยอมที่จะรับเงื่อนไขละ นะแล้วก็มีการเริ่มยอมรับกันในแผนในหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันลดไปละระดับหนึ่งพอมาเรื่องของใน4ข้อก็มาดูว่าอ่ะเรื่องของการถอนอาวุธเริ่มเห็น นะเฟสหนึ่งได้ละมันก็ถ้าเราพิจารณาแล้วว่าโอเคตรงนี้มันปฏิบัติมันลดจริง แต่ถ้าพอกลับกลายเป็นว่าผ่านไป4เดือน5เดือนปรากฏว่าใน4ข้อเนี่ย มันขับเคลื่อนได้แค่ช่วงแรกช่วงเดียว
อืม
อือฮึ
มันก็แสดงว่ามันอาจจะคนละอีเวนต์กันมันคนละบริบทกันละ
อือฮึ
มันก็ต้องมาคุยกันว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้มันแก้ไขอย่างไรแต่มันคงไม่ได้ผมว่าไม่ได้คงไม่ใช่ว่าเอาเชลยไปผูกไว้ตรงนั้นหรอกครับครับผม
โอเคครับ
อืมค่ะเอาละค่ะก็หวังว่าการสื่อสารหลังจากนี้เนาะเพราะว่าดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบมีความละเอียดอ่อนมากเลยนะคะขอบพระคุณเสตอสนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับเสียต่อครับ
สวัสดีค่ะพลตรีวินไทยสุวารีท่านโฆษกกองทัพบกนะคะ
ผมครับครับ
ประเด็นแรกคือยืนยันว่าปราสาทตาควายยังเป็นของประเทศไทยนะคะเรายังไม่ได้เสียปราสาทตาควายแน่นอนเพียงแต่ว่าเอาละรอจังหวะ การจะเอาคืนมาได้หนึ่งก็คือตีคืนหรือสองการเจรจาโดยที่ใช้วิถีทางการทูต
เมื่อวานเนี่ยพลตรีณัฐศรีอินทร์นะรองแม่ทัพภาค2 นักรบนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นักรบตัวจริงเลยบอกว่ามีสองทางหนึ่งตีคืนอย่างที่น้องเหมียวว่าสองเราก็ต้องใจเย็นนิดหนึ่ง
อืม
รอขั้นตอนรอ step อันนี้แหละที่เขากำลังทำกันอยู่อันนี้ต้องใจเย็นๆแต่ท่านยืนยันว่า สุดท้ายแล้วปราสาทตาควายจะเป็นของเรา อย่างแน่นอนอันนี้เราไม่ทัพพูดนะครับ พลตรีณัฐศรีอินทร์เมื่อวานนี้
ค่ะ
พูดที่ราชภัฏสุรินทร์เมื่อวานนี้นะครับ
อืม